ได้ยกให้คนนั้นนี้เป็นทำเป็นที่กรมศิลป์สาธารณะ
ที่ดินสคนี่จริงๆ ชื่อเดิมก็คือเป็นที่ดินสค1ของนายเสือจันดาศรี
ครับ
ซึ่งเป็นคนบ้านโนนไม้แดง
เป็นที่สาธารณะของบ้านหลุ่งตะเคียน
เล่าให้ฟังถึงปี 36 37 ที่กรมศิลป์ได้มาขีดเส้นหน่อยค่ะ ปี 37
ไม่ได้ขีดหรอกครับ เพราะเขาเอาแผนที่มากางเลย เขาเรียกผมไป แต่เขาเรียกทางนู้นมาด้วย ทางนู้น แต่ทางนู้นไม่มา
ทำไมถึงต้องเรียกทางนู้นล่ะ ในเมื่อที่ดินถูกยกให้เป็นที่สาธารณะ
ทางนู้นแล้วคือคนเขาที่เขามาอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อ ครอบครัวของนางสมกับทางครอบครัวของนายน้อยนี่ได้มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเราแล้ว
ครับ
ทำไมให้เขามาอาศัยอยู่ล่ะคะผู้ใหญ่
เมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่ผมเป็นผู้ใหญ่เนาะ แต่ผมเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เขามาอยู่หรอก
ตอนนั้นเขาปลูกบ้านกี่หลังแล้วตอน
หลังเดียว ที่นี่ว่าที่ทำเป็นวัด ทำเป็นพระมาอยู่ มีองค์หนึ่งไง นี่แหละ มาอยู่คนนี้ก็ไปหาย ที่เขาก็เลยถือกรรมสิทธิ์เป็นบ้านไปเลย ทำเป็นบ้าน
เอ้า
ครับ <laughs> ครับ เขาปลูกได้ ทำมาหากิน ทำมาหากินอยู่ได้ อยู่ตรงนั้นอยู่ได้ แต่ว่าเมื่อทางกรมต้องการเมื่อไรปุ๊บ จะต้องคืน ทีนี้เขามีหนังสือมาถึงผมนะ ถึงผมเขาบอกว่า ให้ผู้ใหญ่ไปดูแลนะ เขาทำไมก็ให้บอกเขาเตือนเขา
ผู้ใหญ่ละมุน บางพิมายเนี่ย เขาก็ไปเตือน ไปเตือน ทีนี้ไปกรมศิลป์ เขาเอาไปป้ายไปตักก็ อบต. ชวน เขาถอนทิ้ง
บ้านที่เขาปลูกเนี่ย เขาปลูกไกลจากปราสาทไหม
ไกลจากตัวปราสาทนะ ออกมาประมาณ 40 เมตร
แล้วตอนหลังทำไมมันถึงกลายเป็นรีสอร์ท เป็นร้อยๆ หลังล่ะผู้ใหญ่
สร้างขึ้นมาได้ 2 ปีนี่ 3 ปีนี่เลย
ค่ะ
3 ปีนี่
ก็ที่หลังเขียวๆ หลังใหญ่นะก็เพิ่งปลูกปีที่แล้ว หลังที่หลังแดงๆ อ่ะปลูกปีก่อนนู่นที่อยู่หลังปราสาทน่ะ
ปีนี้เองนี่ ถนนก็ตัดที่กายทำเอง
ถือว่าเขามีเงินเขาซื้อเข้าไป
เขาซื้อที่
คนเขาขายที่
คนมีนายทุน
อ๋อ ก็ตัดที่เขาไปให้
แต่ไม่รู้ว่าเขามีเงินมาจากไหน
เห็นว่าเงินเขามาจากไหนเนี่ย
ระยะ 5 ปีเนาะ ตาเนาะ
ผมไปเห็นเขานี่เนาะ สร้างถนนก็สร้างเขาไปได้ ซื้อที่ดินเขาแล้ว สร้างเขาไป
ไร่ละแสน
ต้องใช้งบส่วนกลาง ผมตอนนั้นผมเป็น อบต. แล้ว
แล้วทำไมยอมให้ครอบครัวนั่นมาอยู่กับเราตรงนั้น เขาก็ไม่ใช่คนบ้าน
ไม่ใช่ผมเป็นผู้ใหญ่เนาะ
เขาว่าไงอะ ตอนเราเข้ามาอยู่แรก
ต้องมาซี
เขาก็จะไปมาซีดมาอยู่เฉยๆ พอตอนนั้นเขาบอกมาดูแลปราสาท พอมีคนขุดปราสาท ยังไงว่าเขามาดูแลปราสาท มามีคนขุดปราสาทหินเอาไปขายน่ะ เขาบอกมาอยู่แลเฉยๆ ดอก ไม่ได้มาเอา
เป็นผู้ใหญ่แล้วเคยคิดจะไปห้ามเขาไหมว่าก็ออกจากที่ดินของเราทั่ว
เคยไปบอกตรงนี้เป็นที่ของกรมศิลป์เด้อ กรมศิลป์สั่งมาบอกไม่ให้ทำไม จะปลูกต้นไม้ก็ไม่ให้ปลูก ผมก็ไปบอกเขาที่ว่าจะปลูกต้นไม้
อ๋อ เคยไปบอกนะ ลูกชายเขาคนไหน คนที่เป็นพระนี่นี่
คนเป็นพระนี่แหละ
พระฉลวยนั่น
พระฉลวยนั่นแหละ อ๋อ ไปบอกว่าอย่าปลูกเด้อ มันเป็นที่ของเราเด้อ ไม่ใช่ที่ของเขา งี้นี่
นั่นแหละครับ
ทำไมแอดไม่เข้าใจว่าตอนนี้ทำไมมันถึงถูกอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของนางสมล่ะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกแอดหน่อยว่าเป็นเพราะอะไร
ก็เพราะเขาเข้ามาอยู่ไง เพราะเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาคิดถือกันเป็นสิทธิ์ถือเขาเลย ยึดจะยึดเลยไง
แล้วเขาได้ สค ไปครอบครองยังไงล่ะ
เขาไปหามาได้ยังไงไม่รู้ ตอนที่ผมไปร้องนี่แหละ เขาไปหามาได้ สค นี่
ผู้ใหญ่ไปร้อง
เออผมไปลองตกลบสินอยู่นั่น
ประมาณปีไหน
ก็คงจะประมาณ37 38นี่แหละผมเข้าไปแผนที่ที่จะทำเรียบ
แผนที่ก็มีแปลงนี่นะ
ครับ
ค่ะเขาทำแผนที่เอาไว้ว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่สาธารณะตั้งแต่แรกเด็
พัฒนาแล้วแกเลยมานำดิ่งพอเรื่องมันที่ได้ดิ่ง
อ๋อแล้วทำไมมันถึงถูกตีกลับไปอยู่ในมือของคนที่แค่มาอาศัยอยู่ล่ะทำเป็นสคของเขาไปได้ล่ะ
พอเขาถือเขาเถ่ามาอ่างเฉยเขาไม่ให้นี่เขามาอ่างก็เห็นอยู่จนได้อ่านกันนั่นแหละ
จนได้เคยเห็นสคนั้นไหม
เห็นผมเห็นชื่อของนายเสือมาจนผมอยู่จำชื่อไว้ทุกวันนี้เนาะไม่ใช่ชื่อของน้องสมเนี่ยอาศัยอยู่
เด็ดขาดมากลูกหลุ่งตะเคียนอย่างเราเอาคืนไหม
เอาขึ้นแล้วครับของบ้านเองนี่นะครับแต่มาเป็นของบ้านเองเดี๋ยวจะไปให้เขาทำไมเนาะ
ดีใจไหมคะผู้ใหญ่ที่เราจะได้มีสิทธิ์กลับมาทวงคืน
โอ้ยดีใจเลยครับผมเห็นหลานเป็นเรา <laughs> นี่เลยภูมิใจ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขนาดคุณลุงเดินไม่ค่อยดีมากก็ยังอุตส่าห์เดินมาเป็นพยานให้และที่สำคัญก็คือร่วมลงรายชื่อด้วย
ผมมาสนใจไง ถ้าเรื่องนั้นมันนี่เรื่องที่ศาสนาเนี่ยผมสนใจ
<laughs> จ้ะ
ของส่วนกลาง
ฝากคำพูดถึงพวกนั่นไหม
ครั้งแรกทำไมพวกเธอแบบที่ขออยากอยู่อาศัยทำไมที่ตนทำไมจะมาหยุดเป็นกรรมสิทธิ์